สารจากจักรวาลมาแบ่งปันพวกเราในวันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 14 กันยายนใครในที่นี้มีพลังงานที่มันแบบวิตก กังวลเหนื่อยตื่นเต้นหนักอกหนักใจ ใช่ไม่ใช่คะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาค่ะ เป็นวันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนพลังงานหรือจุด Turning Point ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการหนักอกหนักใจ วิตกกังวล ตื่นเต้น หรือว่ามีความฝันแปลกๆ มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ แต่คือการปรับจูนคลื่นพลังงานที่ใหญ่กว่าตัวเราค่ะอันนี้เป็นศาสตร์นะคะที่ไว้ศึกษามาไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ตำราโบราณหรือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะ collective energy ต่างๆนะคะ พวกชนี้จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า emotional resonance ค่ะ ที่สอดคล้องที่ถูกเชื่อมโยงกันนะคะ ระหว่างพลังงานธรรมชาติ จังหวะของพลังงานนะคะ แล้วก็พลังงานหมู่ ซึ่งสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือคุณจะเกิดความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความฝันที่มันซ้ำๆ ตัวเลขที่มันซ้ำๆ ในวันนี้อาจจะเกิดความกระสับกระส่ายเกิดขึ้นอารมณ์นะคะ ที่รุนแรง แล้วก็หรืออาจจะมีแรงบันดาลใจฉับพลัน นี่คือสัญญาณค่ะว่าจักรวาลกำลังเปิดหน้าต่างใหม่ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นทำไมมันถึงทำให้เรารู้สึกต่างไปในวันนี้นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเรานี่แหละค่ะ มันปรับให้มันสอดคล้องกับพลังของการเคลื่อนไหวของพลังงาน Cosmic Energy พลังงานนอกโลก รวมทั้งเขาเรียกว่า Collective Energy ด้วยก็คือพลังงานมวลรวมหมู่ของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้น จิตใต้สำนึกของคุณกำลังปรับคลื่นความถี่แบบนี้ รวมทั้งนะคะ ก่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ มักจะมีความท้าทายค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีตัว trigger ตัว test ตัวมากระตุ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลวหรือการยอมแพ้ค่ะ แต่เป็นเครื่องยืนยันที่ว่าบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่กำลังใกล้เข้ามาถึงแล้วค่ะ และที่สำคัญเมื่อคุณทำได้คุณจะเกิดการ break through ค่ะ ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่เป็นตัว trigger ที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจทำให้คุณตึงเครียดทำให้คุณไม่สบายใจ นี่แหละค่ะ กดดันเราทำให้เรากลายเป็นตัวตนใหม่หรืออัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่นั่นเอง ดังนั้นในวันนี้โดยเฉพาะในคืนนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำในวันนี้เลยก็คือไป grounding ไปเดินอยู่ในสนามหญ้า ไปเดินอยู่กับธรรมชาติค่ะ ไปเดินค่ะนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ หายใจนะคะ กลับมาอยู่กับลมหายใจ เชื่อมต่อกับธรรมชาติ stillness นิ่งเงียบอยู่กับตัวเอง อันที่สองสิ่งที่คุณควรที่ต้องทำ affirmation มันตานะคะ โดยเฉพาะคำ ย้ำจิตเกี่ยวกับการ gratitude การสำนึกคุณ ขอบคุณ การตั้งเจตนา พูดถึงสิ่งที่คุณต้องการในปัจจุบันขณะขอบคุณสิ่งต่างๆที่ส่งเข้ามาให้ค่ะเพื่อทำให้พลังงานของคุณมัน resonance หรือว่ามัน align มันสอดคล้องกับตัวตนใหม่ที่คุณต้องการและอันที่3ค่ะฝึกพลังของการ action ทำให้เกิดโมเมนตัมลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแม้เพียงก้าวเล็กๆ just 1% momentum ค่ะไม่ว่าจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้พลังงานของการลงมือทำ align หรือสอดคล้องไปกับตัวตนใหม่ของคุณเริ่มนิสัยใหม่ไหมเขียนเป้าหมายใหม่ไหมส่งข้อความลงมือทำอะไรก็ได้ค่ะสักอย่าง ซึ่งพลังของวันนี้จะขยายพลังมากกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นป่าไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองและสิ่งสุดท้ายอันที่4นี่คือความรู้สึกของคุณ ใช้พลังของความเชื่อมั่นและศรัทธาค่ะแทนพลังงานของความกลัวค่ะ ความศรัทธานี้คุณต้องรู้สึกถึงมันเชื่อมั่นและศรัทธาแม้ว่าณเวลานี้ยังไม่เห็นหนทางก็ตามเชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นนะคะและสิ่งเหล่านี้จะเปิดประตูไปสู่ตัวตนใหม่ของคุณนั่นเองดังนั้นวันนี้วันที่14กันยายนไม่ใช่วันธรรมดาแต่เป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่ของชีวิตของคุณค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาพลังงานเอาสารจากจักรวาลมาแบ่งปันพวกเราในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่จริงๆ reset พลังงานใหม่แล้วก้าวเข้าสู่วัฏจักรใหม่เส้นไทม์ไลน์ใหม่ อยากที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับโลกมนุษย์นี้โดยเฉพาะเอาคุณค่าตัวเองนี้ออกมาได้แล้วที่รักพิมพ์คำว่าเปลี่ยนแปลงมาในคอมเมนต์ค่ะแล้วเจอกันในสารจากจักรวาลหน้าครูเอาฟรี webinar มาแบ่งปันค่ะใครอัปเกรดพลังงานพิมพ์เปลี่ยนแปลงเข้ามาเลยค่ะ